มีคำถามเข้ามาค่ะ
ครับผม
ค่ะ ว่าสามารถติดที่กรอกน้ำนะคะ ไว้ตรงท่อฝั่งดูดได้หรือไม่ค่ะ มีมันส่งผลต่อประสิทธิภาพปั๊มหรือเปล่าค่ะ
ติดที่กรอกน้ำท่อฝั่งดูดได้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งผลต่อประสิทธิภาพปั๊มหรือเปล่า จากคำถามเนี่ยผมอ่านมาเขาบอกว่าเขาติดไปหมดละ จุดฝั่งข้างบนเนี่ยไม่มีที่ให้ติดแล้วนะครับผม เขาคำถามว่าสามารถติดที่กรอกน้ำท่อฝั่งดูดได้ไหม ก็บอกว่าสามารถติดได้นะครับผมหลายแปลงที่ผมไปดูเนี่ยเขาก็ติดกันนะครับใส่สามทางรถมาแล้วก็ติดนะครับผมติดท่อฝั่งดูดไปติดติดที่กรอกน้ำสามารถติดได้นะครับแต่ว่าส่งผลต่อประสิทธิภาพปั๊มไหม บอกว่าส่งผลนะครับผมส่งผลณที่นี้ก็คือถ้า ข้อต่อมีจุดรั่วซึมนะครับถ้ามีจุดรั่วซึมเนี่ยแน่นอนครับว่าตรงจุดรั่วตรงเนี้ยน้ำมันไม่ได้รั่วออกนะครับแต่ว่าท่อฝั่งดูดเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้านะครับผมและมันจะตัดวงจรการดูดน้ำที่เต็มประสิทธิภาพของปั๊มไปนะครับปั๊มเนี่ยก็จะลดลดประสิทธิภาพการทำงานของมันนะครับผมจากเดิมที่มันทำได้ร้อยเนี่ยอาจจะเหลือแค่เจ็ดสิบนะครับ สรุปไปก็คือท่อฝั่งดูดเนี่ย ติดที่กรองน้ำท่อฝั่งดูดได้ไหมติดได้นะครับผมแต่ก็ต้อง ให้มั่นใจนะครับว่าไม่มีจุดรั่วซึม โอเคส่วนมันมีจุดติดตั้งตรงไอ้จุดกรองน้ำตรงอื่นอีกไหม จริงๆมันก็มีจุดหนึ่งนะครับผมเขาเอาไว้ใส่ ไว้ค้ำเกตเก็บไว้แรงดูดแต่ว่าก็สามารถมาแบบอะแดปกรอกได้แป๊บๆนะครับผม แต่ก็อาจจะได้ไม่เต็มเร็วนะ คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับผมอ่าส่วนสามารถติดที่กรอกน้ำท่อฝั่งดูดได้ไหมอ่ะติดได้นะครับแต่ก็อย่าให้มันรั่วนะครับผมถ้ารั่วก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพปั๊มโดยตรงเลยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเซฟคลิปนี้ไว้ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ